60 ปีก่อนถ้าพูดถึงเกาหลีใต้ไม่มีใครนึกว่าจะเห็นภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ GDP เกาหลีใต้น้อยกว่าเฮติ เยเมน หรือว่าเอธิโอเปีย เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก แทบไม่มีไฟฟ้าใช้ อุตสาหกรรมสิ่งทอเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ แต่ในเวลาไม่กี่สิบปีเกาหลีใต้กลายมาเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิก ก้าวกระโดดขึ้นมาติด1ใน 10 ประเทศนวัตกรรมชั้นนำของโลก ฮุนได LG ซัมซุง ล้วนเป็นแบรนด์คุ้นหูของคนทั่วโลก ยังไม่รวมถึง BTS Blackpink Parasite Squid Game ซึ่งเป็นกระแส hallyu หรือว่าคลื่นเกาหลีที่แผ่อิทธิพลไปทั่วโลก เกาหลีใต้ทำได้อย่างไร ปี 1953 เกาหลีใต้บอบช้ำอย่างหนักจากสงครามเกาหลีที่กินเวลานาน 3 ปี ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 2 ล้านคน สภาพของประเทศที่ยากจนก่อนอยู่แล้วจากสงครามโลกครั้งที่ 2 และการยึดครองของญี่ปุ่น ทำให้มองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า แต่ดูเหมือนเกาหลีเหนือจะเริ่มเดินหน้าก่อนครับ 8 ปีหลังสงครามเกาหลี เกาหลีเหนือเริ่มฟื้นฟูแล้วก็วางพื้นฐานอุตสาหกรรมยุคใหม่ ขณะที่เกาหลีใต้ต้องมาเจอกับความวุ่นวายทางการเมือง การทุจริต เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องตัวเอง และการที่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสหรัฐ แต่แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนในวันที่ 16 พฤษภาคม 1961 เมื่อนายพลปักจุงฮีทำรัฐประหารยึดอำนาจ ซึ่งบรรดาแกนนำก็คือผู้ที่ไม่พอใจต่อสภาพยากจน ในขณะที่ญี่ปุ่นกลับมีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญก็คือเริ่มเห็นสัญญาณเตือนจากการพัฒนาอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจเกาหลีเหนือที่ฟื้นตัว ซึ่งเกาหลีเหนืออาจจะนำมาอ้างเพื่อบุกเกาหลีใต้ ด้วยเหตุผลที่จะทำให้คนเกาหลีทั้งหมดอยู่ดีกินดี ถึงแม้รัฐบาลใหม่จะให้ความสำคัญอันดับแรกในการแก้ปัญหาความยากจนนะครับ แต่ว่าเกาหลีใต้มีอุตสาหกรรมอยู่ไม่กี่อย่าง ขาดทรัพยากรธรรมชาติไม่เหมือนกับเกาหลีเหนือ แถมด้วยประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากประเทศที่ส่งออกผลิตผลทางการเกษตรต้องกลายมาเป็นผู้นำเข้า ชาวต่างชาติที่ไปเกาหลีใต้อธิบายนะครับว่าท้องถนนในกรุงโซลเต็มไปด้วยขอทาน หญิงขายบริการ และเด็กๆที่มาขายหมากฝรั่ง ในปี 1961 เกาหลีใต้มีมูลค่า GDP เฉลี่ยต่อประชากรที่คนละ 2,700 บาท ปัจจัยเหล่านี้ทำให้แทบมองไม่เห็นทางที่เกาหลีใต้จะก้าวขึ้นมาสู่แนวหน้าของประเทศอุตสาหกรรมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่ GDP ต่อประชากรปี 2020 อยู่ที่ 1 ล้านบาท ถึงแม้ว่าดูจะหมดหวังนะครับ แต่ก็กลับมีความเคลื่อนไหวที่เป็นการวางรากฐาน สร้างปาฏิหาริย์ให้กับเกาหลีใต้ นั่นก็คือบุคลากรที่มีความสามารถทางเศรษฐกิจ การศึกษาและการเงิน ส่วนหนึ่งก็มาจากความช่วยเหลือของสหรัฐ ที่ได้ให้ความรู้ทางเทคนิคกับคนเกาหลีหลายพันคน ผ่านโครงการฝึกอบรมและก็การศึกษาในสหรัฐ มีชาวเกาหลีจำนวนมากครับ เดินทางไปเรียนวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และการศึกษารวมถึงอื่นๆในสหรัฐ และกลับมาทำงานให้กับรัฐบาล พวกเขาเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจประเทศในระยะยาว ในช่วงการรัฐประหารปี 1961 เศรษฐกิจของเกาหลีใต้อยู่ในมือของกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแชโบ โดยกว่าครึ่งของกลุ่มแชโบที่ใหญ่ที่สุด 50 บริษัท เริ่มตั้งขึ้นในทศวรรษที่ 1950 ที่เป็นที่รู้จักดีก็คือชองชูยอง ผู้ก่อตั้งฮุนได คูอินโฮ เจ้าของบริษัทลัคกี้เคมีคอลที่ภายหลังก็คือบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ LG แล้วก็ลีบยุงชุน ชายที่รวยที่สุดในเกาหลีใต้ เจ้าของกลุ่มธุรกิจซัมซุง สิ่งแรกที่ปักจุงฮีทำหลังรัฐประหารก็คือจับกุมบรรดานักธุรกิจเหล่านี้แหละครับ ที่ถูกมองว่าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริต แต่ว่าไม่นานหลังจากนั้น เขาได้ให้คนเหล่านี้กลับมาเป็นที่ปรึกษาทำงานใกล้ชิดกับเขา ในการวางแผนพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ แชโบนั้นหมายถึงรูปแบบของกลุ่มบริษัทในเกาหลีใต้ ที่เติบโตในทศวรรษที่ 1960 นะครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ แชโบมีบริษัทในกลุ่มหลายบริษัท มีการถือหุ้นข้ามกันไปมา แต่การบริหารจัดการขึ้นอยู่กับตระกูลผู้ก่อตั้ง มีการรวมศูนย์อำนาจบริหาร โดยได้รับการสนับสนุนทางการเมืองและการเงินเป็นอย่างมากจากรัฐบาล ในช่วงทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 ประธานาธิบดีปักจุงฮีให้ความช่วยเหลือซัมซุงและก็บริษัทอื่นๆในด้านการเงิน แล้วก็ปกป้องจากคู่แข่งนอกประเทศ ด้วยการห้ามบริษัทต่างชาติขายสินค้าในเกาหลีใต้ ตัวอย่างของแชโบที่โดดเด่นก็คือซัมซุงครับ ซึ่งเป็นแชโบที่ใหญ่ที่สุด เริ่มจากปี 1938 ที่เป็นบริษัทค้าสิ่งของอุปโภคบริโภค จนปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีมูลค่า15%ของ GDP ของทั้งประเทศ ด้วยนโยบายปกป้องคู่แข่งของรัฐบาล ซัมซุงได้ขยายในการทำเครื่องนุ่งห่มในช่วงสงครามเกาหลี จากนั้นมาในทศวรรษที่ 1960 ก็เริ่มผลิตเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ ตามมาด้วยอุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมอวกาศ และก็คอมพิวเตอร์ในทศวรรษที่ 1970 และในต้นทศวรรษที่ 1980 มาถึงทศวรรษที่ 1990 และ 2000 ซัมซุงได้ก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำผู้ผลิตแท็บเล็ตและโทรศัพท์มือถือของโลก รวมถึงการออกแบบและผลิตชิปคอมพิวเตอร์ครับ ถึงแม้ว่าจะมีฐานะยากจนหลังสงคราม แต่ว่าเกาหลีใต้กลับมีการปฏิรูปการศึกษาที่รวดเร็ว หลังได้รับการปลดปล่อยจากการปกครองของญี่ปุ่นในปี 1945 ก็มีโรงเรียนใหม่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด แล้วก็มีเด็กเข้าเรียนกันเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นจะมีสงครามเกาหลี แต่ก็ไม่ได้ทำให้การเรียนนั้นหยุดชะงัก ยังมีการเรียนการสอน ถึงแม้ว่าจะต้องไปทำในเต็นท์หรือว่าโรงงานที่ถูกทิ้งร้าง เนื่องจากอาคารเรียนถูกทำลาย ระหว่างปี 1945 และ 1960 การเข้าเรียนชั้นประถมเพิ่มเป็น 3 เท่า มัธยมเพิ่มเป็น 8 เท่า และการศึกษาระดับที่สูงกว่านั้นเพิ่มขึ้น 10 เท่า ภายในปี 1960 เด็กเกือบทุกคนไม่ว่าจะชายหรือหญิงได้รับการศึกษาในระดับประถม แล้วก็มีอัตราการออกจากโรงเรียนต่ำ แล้วก็ถือว่าต่ำที่สุดในบรรดาประเทศยากจน ในทศวรรษที่ 1950 ครับ รัฐบาลได้ใช้นโยบายการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้วยการลงทุนในการศึกษาของครู และการรักษามาตรฐานการสอน ด้วยการที่ครูจะต้องเข้ารับการอบรมเพิ่มเติมอยู่เสมอ รัฐในมุ่งในการสร้างการศึกษาระดับประถม และก็ปล่อยให้เอกชนดูแลการศึกษาที่สูงกว่านั้นทำให้กว่าครึ่งของโรงเรียนมัธยม และสถาบันอุดมศึกษาเป็นของเอกชน นอกจากนั้นนะครับรัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการสร้างมาตรฐานการศึกษาให้เหมือนกันทั่วประเทศ แม้แต่ในพื้นที่ชนบท ในปี 1961 เกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีช่องว่างการศึกษาระหว่างในเมืองกับชนบทน้อยกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกาหลีใต้ก้าวขึ้นเป็นประเทศนวัตกรรมชั้นนำก็คือการลงทุนในด้านการวิจัยและก็พัฒนาหรือว่า R&D ในช่วงแรกนั้นมีเพียงสถาบัน R&D เพื่อการป้องกันประเทศ ซึ่งตั้งขึ้นทันทีหลังสงครามเกาหลี และสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูที่ตั้งขึ้นในปี 1959 แต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ 5 ปีฉบับแรกที่ออกมาเมื่อปี 1962 ได้เน้นการส่งเสริม R&D ซึ่งก็ทำให้เกิดการตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปี 1966 กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปี 1967 และสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงในปี 1971 นอกจากนั้นรัฐบาลก็ได้ผลักดันให้บรรดากลุ่มแชโบลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาลใน R&D R&D ในเกาหลีนั้นช่วยกระตุ้นการสร้างสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมการสร้างตลาด ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผลิตภัณฑ์และบริการที่ซับซ้อน ราคาแพง กลายเป็นของที่ง่ายขึ้น แล้วก็ราคาถูกลงทำให้ผู้บริโภคกลุ่มใหม่เข้าถึงได้ ตัวอย่างก็เช่นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใหม่ที่เกิดจากงาน R&D ที่รัฐบาลสนับสนุนทำให้ซัมซุงสามารถทำให้คนเข้าถึงโทรทัศน์ โดยได้สร้างตลาดใหม่ในประเทศสำหรับโทรทัศน์ขาวดำในราคาที่คนเกาหลีซึ่งยังมีฐานะยากจนพอจะจ่ายได้ ในปี 1976 นะครับซัมซุงสามารถผลิตและจำหน่ายโทรทัศน์ในเกาหลีใต้ได้ถึง 1 ล้านเครื่อง การลงทุนใน R&D ของรัฐบาลและเอกชนยังเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ในปี 1995 รัฐบาลได้เริ่มลงทุนเป็นเงินเกือบ 50,000 ล้านบาท ในโครงการ 10 ปี สร้างสาธารณูปโภค บรอดแบนด์ และโครงการสาธารณะที่จะใช้ประโยชน์จากโครงข่ายให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อมาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อปี 1997 กลุ่มแชโบลได้เปลี่ยนการพึ่งพาการส่งออกสินค้ามูลค่าเพิ่มต่ำ ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกของประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ หรือว่าเสือเอเชีย ไปเป็นสินค้าและบริการที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นเซมิคอนดักเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แล้วก็แอปพลิเคชัน มาถึงช่วงทศวรรษที่ 2010 ครับ เริ่มมีธุรกิจขนาดกลางและก็เล็กเกิดขึ้น ในสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI แล้วก็ความปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยบริษัทเหล่านี้เป็นของผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ ที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาล และหน่วยงานด้านเทคโนโลยีแห่งชาติ ตัวอย่างบริษัทที่ประสบความสำเร็จก็คือ Woowa Brothers ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพในกรุงโซลที่ใช้ประโยชน์จากโครงข่ายบรอดแบนด์สร้างแอปพลิเคชัน สั่งแล้วก็ส่งอาหาร โดยเมื่อปี 2018 Woowa ได้กลายเป็นบริษัทระดับยูนิคอร์น หลังจากนั้น 1 ปีครับ บริษัท Delivery Hero ของเยอรมนีก็ได้เข้ามาซื้อด้วยเงินกว่า 132,000 ล้านบาท โดยให้คิมบองจินซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง เป็นผู้บริหารธุรกิจในเอเชีย ซึ่งก็มีทั้งในเกาหลีใต้ เวียดนาม แล้วก็ฮ่องกง และตอนนี้ก็กำลังมีการพัฒนาหุ่นยนต์ในการส่งของ เทคโนโลยีไร้คนขับ แล้วก็ระบบการจัดการรายได้และลูกค้าออนไลน์สำหรับร้านอาหาร 1988 เป็นปีที่เกาหลีใต้เริ่มเปลี่ยนจากการปกครองแบบเผด็จการมาเป็นประชาธิปไตย มีการเปิดประเทศและก็เศรษฐกิจสู่โลกภายนอกมากขึ้นนะครับ สื่อมวลชนเริ่มมีเสรีภาพมากขึ้น เกาหลีใต้มีรูปแบบการพัฒนาที่แตกต่างจากหลายประเทศครับ คือเริ่มจากการพัฒนาเศรษฐกิจภายใต้เผด็จการก่อนที่จะมาเป็นประชาธิปไตย การยกเลิกการเซ็นเซอร์ทำให้คนรุ่นใหม่ สามารถที่จะแสดงออกแนวคิดใหม่ๆ รวมถึงเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดกล้าทำมาก่อนผ่านทางดนตรีแล้วก็ภาพยนตร์ hallyu หรือว่ากระแสเกาหลีได้มาเริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 หลังวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ โดยรัฐบาลตั้งเป้าที่จะส่งออกวัฒนธรรมเพื่อเป็นแหล่งรายได้จากต่างชาติในการที่จะนำมาพัฒนาเศรษฐกิจ เมื่อคิมแดจุงได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในปี 1998 เขาได้เรียกตัวเองครับว่าเป็นประธานาธิบดีแห่งวัฒนธรรม รัฐบาลของเขาได้ออกกฎหมายพื้นฐานในการส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านวัฒนธรรม และมีการจัดสรรงบประมาณในเรื่องนี้เกือบ 5,000 ล้านบาท hallyu จึงถือเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากรัฐนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมบันเทิงยังคงพึ่งการสนับสนุนของรัฐ เมื่อปี 2020 กระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวเกาหลีใต้ ได้ประกาศว่าจะตั้งหน่วยงานใหม่ในกระทรวง เพื่อมาดูแลเรื่องของ hallyu โดยเฉพาะ เกาหลีใต้มีเป้าหมายใหญ่ 2 อย่างครับ ก็คือการสร้างรายได้จากการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเกาหลี และสร้างความสัมพันธ์กับประเทศทั่วโลก ซึ่งดูเหมือน hallyu จะเป็นคำตอบที่ตรงจุดประสงค์ทั้ง2ข้อ hallyu เริ่มแผ่ขยายไปทั่วโลกนะครับ เรื่องที่เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วโลกเป็นเรื่องแรกก็คือ Winter Sonata หรือว่าเพลงรักในสายลมหนาวเมื่อปี 2002 รัฐบาลเกาหลีใต้ได้ทำสัญญากับสถานีโทรทัศน์ในประเทศเป้าหมายอย่างอิรักแล้วก็อียิปต์เพื่อสร้างความรู้สึกบวกต่อเกาหลีครับ ในด้านอุตสาหกรรมเพลงหรือว่า K-pop ก็ได้เริ่มมีศิลปินกลุ่มเกิดขึ้นในต้นทศวรรษที่ 1990 เช่น Seo Taiji and Boys ที่เดบิวต์เมื่อปี 1992 ครับ หลังจากนั้นในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 ระบบการสร้างศิลปิน K-pop ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ศิลปินเกาหลีเข้าถึงแฟนๆ ไม่ใช่เฉพาะในเอเชียก็คือการใช้โซเชียลมีเดีย ขณะที่ญี่ปุ่นและจีนใช้โซเชียลมีเดียที่อยู่ในประเทศ แต่เกาหลีใต้ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีคนใช้ทั่วโลกทำให้ K-POP สามารถหาดูได้จากแพลตฟอร์มที่เป็นสากล hallyu หรือว่ากระแสเกาหลีไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่ละครหรือว่าเพลงนะครับ แต่ที่จริงยังหมายถึงสินค้าอื่นๆของเกาหลีทั้งหมดที่ได้มีการปรับปรุงสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็น ซัมซุง หรือว่า LG อย่าง LG ครับได้ปรับภาพลักษณ์ของผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก มาเป็นของที่ทันสมัย รูปลักษณ์สวยงาม เช่นเดียวกับเกียร์แล้วก็ฮุนไดที่ได้ทำในลักษณะเดียวกันในอุตสาหกรรมรถยนต์ การลงทุนใน R&D ในเรื่องของการออกแบบ การผลิต และคุณภาพที่ดี ส่งผลต่ออุตสาหกรรมโดยรวมของเกาหลี รวมถึงอุตสาหกรรมบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ละคร หรือเพลง ที่มีขั้นตอนการผลิตและคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ซึ่งผลักดันกระแสเกาหลีไปได้ทั่วโลก ถึงแม้เกาหลีใต้จะประสบความสำเร็จก้าวขึ้นมาเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมชั้นนำ แต่ก็ยังคงมีความท้าทายหลายอย่างนะครับ เช่น กลุ่มแชโบที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ได้กลายมาเป็นอุปสรรคสำคัญของการเกิดใหม่ของธุรกิจขนาดกลางแล้วก็เล็ก นอกจากนั้นเกาหลีใต้ยังต้องพยายามหนีการไล่ตามของจีน ที่ได้เปลี่ยนนโยบายหันมามุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ hitech ซึ่งก็จะกลายเป็นคู่แข่งกับเกาหลี ทั้งในตลาดในจีนและก็ตลาดโลก ดังนั้นอนาคตเศรษฐกิจของเกาหลีใต้จึงขึ้นอยู่กับนวัตกรรม ที่ผ่านมาเกาหลีใต้ได้เปรียบในขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมนะครับ ด้วยการทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ราคาถูกลง แต่ตอนนี้อาจจะถึงเวลาที่เกาหลีใต้ต้องเปลี่ยนจากการเป็นผู้ตามที่รวดเร็ว มาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่เองทั้งหมด เพื่อให้เป็นผู้นำนวัตกรรมระดับโลกที่แท้จริงครับ